สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับจุดเตาเข้าครัว เมนูวันนี้เราจะมาชวนทำเต้าหู้ทอดผัดขิงทานกันค่ะ เต้าหู้เป็นอาหารจากถั่วเหลืองที่ดูธรรมดาแต่มากด้วยประโยชน์ ให้คุณค่าทางโปรตีนสูง และย่อยง่าย กินง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัย และถือเป็นอาหารสุขภาพของบรรดาคนรักสุขภาพ ได้คุณค่าทางโภชนาการครบครัน นอกจากมีวิตามินและแร่ธาตุแล้ว ถั่วเหลืองยังมีสารอาหารบางตัวที่มีประโยชน์ในการป้องกันโรคมะเร็ง ช่วยต้านมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ใหญ่ และมะเร็งกระเพาะอาหาร แถมยังช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนในหญิงวัยหมดประจำเดือนด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย เรามาดูส่วนผสมในการทำเต้าหู้ทอดผัดขิงกันเลยค่ะ ก็จะมี เต้าหู้ เห็ดหูหนู ขิงอ่อน หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้าแดง กระเทียม ต้นหอม ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ผงปรุงรส น้ำมันงา เตรียมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อย เรามาลงมือทำเต้าหู้ทอดผัดขิงกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกก็ให้เทน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนะคะ ใส่น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ให้ใส่เต้าหู้ลงไปทอดเลยค่ะ ในส่วนของเต้าหู้เราก็จะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าชิ้นใหญ่พอคำนิดนึงนะคะ พอเราทอดเต้าหู้ไปสักพักนะคะ ข้างล่างเริ่มเซ็ตตัว ก็ให้พลิกเต้าหู้ขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ในการทอดเต้าหู้ก็ให้ใช้ไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงจัดค่ะ พอเราทอดเต้าหู้มาได้สักพักนะคะ ด้านนอกของผิวเต้าหู้ก็เริ่มเหลืองแล้ว แค่นี้ค่ะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ไม่ต้องทอดเต้าหู้นานนะคะ ไม่งั้นผิวของเต้าหู้ด้านนอกเขาจะมีความแข็งค่ะ เวลาเรานำไปผัดแล้วเย็นตัวลงปุ๊บ ตัวเต้าหู้จะมีความแข็ง เวลาทานจะไม่อร่อยค่ะ นี่ค่ะ พอเราตักขึ้นหมดแล้ว เราก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้ก่อนค่ะ เทน้ำมันใส่ลงไปในกระทะนิดหน่อยค่ะ เราจะทำการผัดเลยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราสับไว้ลงไปค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะคะ พอน้ำมันอุ่นๆ เราก็ใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ วิธีนี้จะทำให้กระเทียมสุกทั่วถึงกันค่ะ พอกระเทียมหอมโชยขึ้นมาแล้ว ก็ให้ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยค่ะ ทำการผัดหอมใหญ่ให้สุกเลยค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าหอมใหญ่สุกแล้ว ตัวหอมใหญ่จะใสขึ้นนะคะ พอเราผัดหอมใหญ่สุกแล้วก็ให้ใส่เห็ดหูหนูลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดเห็ดหูหนูต่อค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงรสชาติกันเลยนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปค่ะ แล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมด้วยซอสหอยนางรมค่ะ เพิ่มความนัวด้วยผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ตัดหวานด้วยน้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นก็เทน้ำเปล่าลงไปค่ะ แค่พอขลุกขลิกก็พอนะคะ แล้วก็ทำการผัดทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเราผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้ใส่ขิงอ่อนลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ขิงโดนความร้อนจะมีความหอมโชยขึ้นมาเลยค่ะ ทำให้เกิดความอยากอาหารเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ในการเลือกขิงนะคะ ให้เลือกเป็นขิงอ่อนนะคะ อย่าใช้ขิงแก่ค่ะ แล้วก็ใส่เต้าหู้ทอดลงไปค่ะ เต้าหู้ที่เราทอดไว้แต่แรก สะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดง แก้เลี่ยนค่ะ แล้วก็ต้นหอมซอยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นเพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาค่ะ ราดไปรอบขอบกระทะเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เร่งเป็นไฟแรงเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกันเลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เต้าหู้ทอดผัดขิงเมนูในวันนี้นะคะ นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยค่ะ เต้าหู้เป็นก้อนเน้นๆเลยนะคะ เต้าหู้เต็มๆคำเลยค่ะ นุ่มมากๆค่ะ มีรสชาติกลมกล่อม หอมขิงอ่อนแล้วก็น้ำมันงามากๆเลยค่ะ กัดสัมผัสโดนเห็ดหูหนูกับเต้าหู้อร่อยมากๆเลยค่ะ ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูเต้าหู้ทอดผัดขิง เมนูเพื่อสุขภาพ แถมอร่อยด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตาม Facebook Fanpage จุดเตาเข้าครัวให้เราด้วยนะคะ จุดเตายังมีเมนูอีกมากมายมานำเสนอ จะได้ไม่พลาดกันค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ